สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการชิงช้าสวร
ชิงช้าสวรรค์
รค์ เวลาดีๆแบบนี้นะคะ 4:30 ทางโมนายทีวีแห่งนี้ค่ะ ซึ่งความสุขสนานของชิงช้าสวรรค์นะคะ มีอย่างแน่นอน แต่ว่าวันนี้เราขอประเดิมด้วยข่าวดีๆกันก่อนค่ะ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะ ของแผ่นดินที่ทุกท่านจะได้ทำบุญร่วมกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ด้วยการเป็นเจ้าของเหรียญทรงผนวดพลังแผ่นดิน
เหรียญที่พระองค์ท่านทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยต้นแบบนะครับและมีพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างขึ้นเป็นพิเศษเสมือนเป็นของขวัญจากพ่อครับ
ราคาเหรียญละ100 บาทนะคะและมีจำกัดเพียง10 ล้านองค์เท่านั้นค่ะรายได้ทุนเกล้าถวายเพื่อโรงพยาบาลศิริราชในโครงการสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชสั่งจองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะที่ธนาคารไทยพาณิชย์กสิกรไทยออมสิน CIMB ไทยนะคะและ 7-Eleven ทุกสาขาค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นข่าวดีๆที่มาฝากกันวันนี้นะคะ ส่วนบรรยากาศของรายการของเรานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับน้องๆนะคะ Champ of the Champ ประจำปีที่ 6 ของเรานะคะ นั่นก็คือโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ครับแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยที่ฝ่าฟันฝึกฝนอดทนกันมาจนได้เป็นแชมป์ประจำปีที่6
เก่งจริงๆ ค่ะ
แต่ว่าเรามาเริ่มด้วยช่วงนี้เลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมชอบมากเลยค่ะสำหรับช่วงหางเครื่องฟันน้ำนมนะคะ ซึ่งมีน้องๆน่ารักนะคะ ระดับอนุบาลของเรานะคะ มาแสดงความสามารถร่วมกับศิลปินระดับประเทศของเราเลยค่ะ
ครับผมส่วนมากแล้วก็กฎเกณฑ์กติกานี่ก็อย่างที่บอกนะครับทั้ง30คนคือผู้ชมในห้องส่งของเราเป็นคนตัดสินนะครับ
ค่ะ
20คะแนนเสียงขึ้นไปนะครับน้องๆก็จะได้รับเลยครับทุนการศึกษาจากทางรายการ 8,000 บา
โอเค
ท
สัปดาห์นี้นะคะต้องบอกว่าพบกับแหมนักร้องหนุ่มนะฉายาเจ้ากระรอกน้อยนะคะน้องอ๊อฟ
ค่ะ
ศุภณัฐค่ะมากับน้องๆโรงเรียนอนุบาลฉัตรเฉลิมค่ะ
ไปดูกันดีกว่านะคะว่าเบื้องหลังเนี่ยคุณอ๊อฟเขาสอนน้องๆกันเป็นยังไง
นี่ คิดหรือเปล่า
คะ
อย่างที่ผ่านมาน้องหลิวก็ผู้หญิงนะคะคุณจิ้งหรีดขาวผู้หญิงซ้อมเด็กเต้นเนี่ยไม่แปลกแต่นี่อ๊อฟอะผู้ชายจะต้องมาสอนเด็กอะ
ค่ะ ค่ะ ไปดูกันดีกว่านะคะว่าทีมนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
อยากเห็น
น้องๆเขานิ่งและมีสมาธิดีมากผมว่าวันนี้แหละ5 นาทีเสร็จครับแป๊บเดียว มา1 2โอ้โห เดี๋ยวก่อนที่จะเล่นลูกโป่งมาซ้อมเต้นกันก่อนโอเคไหม หรือจะเล่นก่อน โอเคงั้นเล่นไปก่อน ไม่ได้เดี๋ยวเอามาซ้อมท่าดีไหมครับก่อนเพราะ
ไม่ออก
เพลงนี้จะมีดีไหมครับหลายรอบมากๆนะ
ไม่หลายร
อุ้ยเยอะนะทั้งเพลงเลยจะบอกให้ควงเลยควงสวยๆควงสวยๆนะครับ ดีไหมครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่จะเอาชนะใจกรรมการหรือคนดูได้นะครับผมนั่นคือความแข็งแรงในเพลงนี้ครับซึ่งน้องเขาทำได้แน่นอนผมเชื่อมั่นครับรวมพลัง1 2 3
นั่นไง
อ๋อทีนี้เขาก็มีท่าเต้นสุดฮิตนะ
น่ารักอ่ะ
ดีไหมคะโอ้โ
ดีไหมครับ
แต่
ห
หลิวก็มีเด้งเด้ง
ค่ะ
เด้ง
อะไรกันน่ารักอ่ะ
ส่วนจิ้งหรีดน่ารักอ่ะอันนี้ดีไหมครับ
ดีไหมคะ แล้วมีแดนเซอร์ผู้ชายด้วยนะคะ เราไปดูของจริงกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับคุณอ๊อฟ ศุภณัฐกับน้องๆ โรงเรียนอนุบาลฉัตรเฉลิมนะคะ กับบทเพลงดีไหมครับค่ะ
ร้อนร้อนจะพัดให้คุณได้เย็นสบายถ้าคุณหิวจะป้อนให้ถึงปากเลย เหงาเหงาจะร้องเพลงกล่อมให้ฟังเพลินๆจะไปไหนก็จูงมือเดินด้วยเลย อ่ะอ่ะ ส่งตรงที่ที่คุณจะไปไม่ว่าใกล้ว่าไกลอย่างไรไม่ต้องกลัวหลง หากคุณนั้นจะเอาอะไรขอแค่พูดมาเพียงสักคำรีบทำให้เลย กลางคืนไม่ต้องเป็นห่วงจะโทรไปคุยอยู่เป็นเพื่อนส่งคุณเข้านอนทุกคืน หนาวหนาวจะหาผ้าห่มให้นอนสบายในความฝันจะ take care คุณทั้งคืน หากคุณนั้นจะเอาอะไรขอแค่พูดมาเพียงสักคำรีบทำให้เลย ทำให้คุณคนเดียวแค่คนเดียวไม่ให้คนไหนให้ทั้งตัวทั้งใจจัดแบบนี้ไปเต็มๆทำประจำทุกวันไม่หยุดงานไม่มีวันเว้นทำทุกเช้าทุกเย็นแบบเน้นๆคุณคนเดียว
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดเลยค่ะอ้าวลุกขึ้นเลยค่ะลุก
อ๋อที่สุดเลย ขอความรัก
ดีไหม
ขึ้นเลยค่
ด้วยอ่ะ
ครับดีไหม
ะ
ดีไหมครับ
ครับ ดีสิครับ
มาค่ะเข้าแถวเลย
ดีสิครับ
ดีสิ
ค่ะ
มา
ครับ
มาชิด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 มา
เข้ามา ชิด
เข้าแถว
ชิดๆ
ชิดกันหน่อย
เลยค่ะ
เลยโอ้โห
ใกล้เข้าไปอีกนิดชิดเข้าไปอีกหน่อย
ซิดในหน่อย
โอเคค่ะ
โอ้โห
น่ารักมาก
เต้นกันเท่มากๆเลยนะเด็กผู้ชายเนี่ยน่ารักจริงๆเลยอ่ะ
ครับ เด็กเดี๋ยวนี้กล้าแสดงออกครับแล้ว อินด้วยนะ
อินด้วยนะ
ผม
ถ้าจบมีขอความรักด้วยนะ
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวถามใครดี
นี่
แล้วผู้หญิงชดด้วย
เอ้า
เชิดทำหน้าหญิงถามใครดีว่ามีใครเคยเจอพี่อ๊อฟมาก่อนไหมครับ ไหนเคยเจอพี่อ๊อฟมาไหมครับ อ้าว
ไม่เคย
ไม่เคย
พี่เคยเจอพี่อ๊อฟไหมครับ
พีทก็เคยเจอพีทก็เคยเจอ
เคยครับ
เจอที่ไหนครับ
เจอในอินเทอร์เน็ตครับ
โอ้ว้าย
นี่ เจอในอินเทอร์เน็ต
เรานึกว่าเคยเจอตัวจริง
ก็ยังดี <laughs>
ก็ยังดี
มองหน้าค่ะลูกมองข้างหน้าค่ะ
เดี๋ยว เจอในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับพีทแล้วในอินเทอร์เน็ตกับตัวจริงเนี่ยใครหล่อกว่ากันครับ
ตัวจริงครับ
แล้วเคยเจอลุงโน้ตไหมเคยเจอลุงโน้ตไหมลูก
ไม่เคย
ดีมาก
เคยเจอในตู้เย็น
เด็กคนนี้เจอเคยเจอที่ไหน
เคยเจอไหมครับ
ในทีวี
นอกนั้นเราไม่เคยไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตเลย
เคยเจอ
เด็กไม่เคยเจอเราเลย
เอางี้พี่อ๊อฟสอนท่าอะไรให้น้องครับสำหรับครั้งนี้
ครับก็เป็นท่าขาย
ทางนู้นเลยครับ
ท่าประจำของเพลงนี้นะครับซึ่งจะ
ค่ะ
ค่ะ
เน้นตรงคำว่าดีไหมครับ ไหนน้องลองทำสิครับถ้าดีไหมครับ
ดีไหมครับดีไหมคร
ดีไหมครับโอ้โหพร้อมเพรียงนะพร้อมเพรียง
ับโอ้โหพร้อมเพรียงพร้อมเพรียงพร้อมเพรียง
ดีไหมครับ
ถ้าจะให้นามสกุลสำหรับบางคนแล้วก็ดีไหมครับเงี้ย่
นี ขนาดนี้แล้วนะคะโน้ตขา
ครับ
พร้อมเพรียงขนาดนี้แล้วเราจะต้องโหวตกันสักหน่อยมะ
จะได้ทุนการศึกษา 8,000 บาทจากรายการแล้วหรือเปล่าก็พี่ๆที่เขาจะโหวตนะครับพร้อมแล้วโหวตเลยครับ27โอ้ย
ได้ถึง 27 คะแนนเสียงนะคะจะได้ทุนการศึกษานะคะจากรายการชิงช้าสวรรค์ไป 8,000 บาทค่ะ
น่ารักแบบฟันน้ำนมแบบนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะโรงเรียนอนุบาลฉัตรเฉลิมค่ะขอบคุณน้องๆค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ับขอบคุ
ลูก
ะ
ณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะลาคุณอ๊อฟนะคะฝากผลงานนิดนึงดีกว่า
ครับ ได้เลยครับผมก็นะฮะมีอัลบั้มพิเศษนะครับผมซึ่งทำกับแกรมมี่โกลด์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ชื่ออัลบั้มเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะวันนี้นะคะสนุกสนานมากๆต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณอ๊อฟ ศุภณัฐค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ